เผยชีวิตแจ๊สและแจง มีข้อแม้ที่รู้กันแค่คนในบ้าน อุ๋ย บุดด้าเบสบุกบ้านแจ๊สชวนชื่นเปิดใจชีวิตตลกในมุมที่ไม่ตลกของไอ้แจ๊สคุณแจง ในรายการคุยกับอุ๋ย โดยตอนหนึ่งแจ๊สเผยเคยมีช่วงชีวิตที่ไม่ดังสักที ตอนที่คาเฟ่เล่นไม่ได้ คาเฟ่ปิดหรืออะไรไม่รู้ ผมไปช่วยพ่อขายชานมไข่มุก ไม่ได้หวังเงินอะไร พ่อให้ผมทำก็ทำ ผมคิดว่าจบแล้ว คงเป็นเหมือนเดิม เป็นตลกฟลุกๆรอมีละครเล่น ผมเคยร้องไห้กับเพื่อน มีความเครียดว่าทำไมฉันทำไม่ได้ ทำไมฉันไม่ดังสักที ร้องไห้กับเพื่อนริมระเบียงจำได้ ผมก็ทำมาเรื่อยๆ จับพลัดจับผลูมา ผมทำมาทุกวันเต็มที่ ไม่ได้เงินก็ไป ก็ได้ถามว่าตอนตัดสินใจจะคบกัน คิดไหมว่าอุปสรรคเยอะ เรามีบุตรเขาก็มีบุตร เป็นอุปสรรคการตัดสินใจไหม แจงตอบชัดเจนว่า ไม่ ข้อเดียวของแจงเลย แจงก็บอกเลยว่า ฉันมีบุตรแล้วนะ บอกตั้งแต่วันแรกเลยที่คบกัน และแจงค่อนข้างจะ concentrate เรื่องบุตรมาก เพราะการที่จะเอาอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตค่อนข้างลำบากใจ ถามแจ๊สว่ารักบุตรฉันให้เท่ากับมึงรักฉันได้ไหม ข้อเดียวเลยที่เหลือ อยากทำอะไร ฉันจะจัดการให้ทุกอย่าง เขาก็ทำให้คอยซื้อขนมให้บุตรเรา เล็กๆน้อยๆทำให้เราประทับใจ แจ๊สยอมรับว่าความอบอุ่นของผม แม้กระทั่งบุตรผมเองด้วย จนอยู่ด้วยกันแล้ว4คนนี้ บางคนก็โตไปแล้ว เขาก็อยู่ของเขา ผมจะเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่จะใช้การกระทำแล้วแต่คนเห็นแจ๊สตั้งแต่ก่อนเจอแจง ใช้คำว่าแจ๊สได้ดีเพราะเมียเลยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ